สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลข1ถึง10 กันนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เลข1เด็กๆชู1นิ้วขึ้นมาค่ะ เลข2เด็กๆชู2นิ้วค่ะ เลข3เด็กๆชู3นิ้วค่ะ เลข4เด็กๆชู4นิ้วค่ะ เลข5เด็กๆชู5นิ้วค่ะ เลข6เด็กๆชู6นิ้วค่ะ เลข7เด็กๆชู7นิ้วค่ะ เลข8เด็กๆชู8นิ้วค่ะ เลข9เด็กๆชู9นิ้วค่ะ เลข10เด็กๆชู10นิ้วค่ะ อีกครั้งนะคะเด็กๆ เลข1เด็กๆชู1นิ้วค่ะ เลข2เด็กๆชู2นิ้วค่ะ เลข3เด็กๆชู3นิ้วค่ะ เลข4เด็กๆชู4นิ้วค่ะ เลข5เด็กๆชู5นิ้วค่ะ เลข6เด็กๆชู6นิ้วค่ะ เลข7เด็กๆชู7นิ้วค่ะ เลข8เด็กๆชู8นิ้วค่ะ เลข9เด็กๆชู9นิ้วค่ะ เลข10เด็กๆชู10นิ้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือหน้า10นะคะ มาค่ะเด็กๆคุณครูจะพาเด็กๆไปทำใบงานเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นี่ใบงานเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมือเล่มนี้นะคะ นี่เล่มสีขาวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดินสอค่ะเด็กๆ ต่อไปสีเทียนนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดหน้า10พร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้หน้า9ที่เราทำไปแล้ว หน้า10คือหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ หน้าที่10เขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาทภาพที่สูงกว่า เด็กๆดู ข้อที่1นะคะ จะมีรูปอะไรคะเด็กๆ ต้นไม้ ต่อไป ดอกไม้ แล้วก็มีต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง เด็กๆดู3รูปนี้นะคะ เด็กๆคิดว่ารูปไหนเอ่ยที่สูงกว่าเพื่อน อันนี้หรือเปล่านะ อันนี้ล่ะ เอ๊ะอันนี้สูงไหมนะ คุณครูคิดว่าน่าจะเป็น ภาพที่1ใช่ไหมคะ ต้นไม้ เด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมา กากบาท ทับภาพที่สูงกว่าเลยนะคะ กาแบบนี้ค่ะวิธีการ นี่เด็กๆกากบาททับภาพแบบนี้เลยนะคะ กาใหญ่ๆแบบนี้เลย ข้อที่1เสร็จแล้วต่อไปเด็กๆดู ข้อที่2ค่ะ จะมีรูปบ้าน บ้านหลังเล็ก นี่ อันนี้ก็ บ้านใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้คือคอนโดเป็นตึกนะคะ เด็กๆดูสิคะ3ภาพนี้ ภาพใด สูงกว่ากันคะ อันนี้ใช่ไหมนะ ดูอันนี้สิ สูงไหมคะอันนี้ อันนี้ก็สูงประมาณปานกลางนะคะ ต่อไปอันนี้ คุณครูคิดว่าตึกน่าจะสูงที่สุดถ้าเด็กๆคิดเหมือนคุณครูให้เด็กๆกากบาทแบบนี้เลย นี่รูปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไป ดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3ดูขวดนะคะ ขวดน้ำมีอยู่3ขวดดูขวดที่1ก่อน สูงที่สุดไหมนะ ขวดนี้ล่ะ สูงหรือเปล่าเอ่ย เด็กดูขวดนี้ค่ะ เทียบกับขวดที่1นะคะ เด็กๆดูสิ อันไหนสูงกว่ากันเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ขวดที่3นะคะ สูงที่สุดเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา กากบาททับไปเลย ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไป ดูข้อสุดท้าย จะมีคุณผู้ชายอยู่ทั้งหมด3คนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครสูงที่สุดดูสิ ผู้ชายคนนี้ สูงไหมคะ ครูน้ำคิดว่าเขาน่าจะตัว เล็กที่สุดเลยใช่ไหมต่อไปดูคนนี้ค่ะ คนนี้เด็กๆคิดว่าสูงไหมคะ ครูน้ำคิดว่าสูงกว่าคนแรกขึ้นมานิดนึง ดูคนสุดท้ายนะคะ ครูน้ำคิดว่าคุณผู้ชายคนนี้น่าจะสูงที่สุดสูงกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม ถ้าเด็กๆคิดเหมือนคุณครู เด็กๆกากบาททับไปเลยแบบนี้นะกาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็กากบาททับ เสร็จทุกข้อแล้วต่อไปเราจะมาระบายสีกันค่ะคุณครูน้ำจะให้เด็กๆระบายสีแค่ภาพที่เด็กๆกากบาทนะคะภาพแรกก็คือต้นไม้ค่ะเลือกสีเลยนะคุณครูจะเลือกสีน้ำตาลก่อนนี่ระบายไปที่ ต้นของต้นไม้ค่ะ แบบนี้นะ ต่อไปคุณครูจะใช้สีเขียวคุณครูจะเลือกสีเขียวเข้มนะคะ นี่ระบายไปที่ ใบของต้นไม้เลย ข้อที่1เสร็จแล้วต่อไป ข้อที่2ตึกคุณครูใช้สีฟ้านะคะ ระบายไปเลยเด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะ ถ้าเด็กๆชอบสีอื่นๆเด็กๆเลือกได้เลยค่ะ ชื่อของตึกตรงนี้ครูน้ำจะใช้สีส้มค่ะ นี่ ระบายไปเลยชึบ ข้อต่อไปขวดน้ำ ใช้สีอะไรดีนะคุณครูใช้สีเหลืองดีกว่าเนาะนี่ ระบายไปเลยแบบนี้นะ เด็กๆเลือกสีอะไรก็ได้นะคะต่อไปคุณผู้ชายคุณครู ระบายเสื้อกล้ามสีแดง นี่ ต่อไปกางเกงคุณครูใช้ สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปรองเท้าคุณครูใช้สีน้ำตาล คุณครูจะระบายแค่นี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆมาดูนะข้อที่1เรามาทวนกันนะคะนี่ข้อที่1เมื่อกี้เรากากบาท รูปภาพที่สูงกว่าอะไรสูงที่สุดนะ ต้นไม้ต่อไปข้อที่2นี่3รูปนี้อะไรสูงกว่ากันนะ ตึกนี้ใช่ไหมต่อไปข้อที่3 3รูปนี้ อันไหนสูงกว่ากันนะ อันนี้ ถูกต้องค่ะ รูปที่ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 คุณผู้ชายคนไหนสูงที่สุดคะ คุณผู้ชายคนที่ 3 นะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเด็กๆ คนไหนยังทำไม่เสร็จ ให้ไปทำต่อให้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย